ไมไม่เป็นแพนคะคุณเล็ก ไม่เลือกแพน ไม่แต่งงานกับแพน แพนสู้อีกออนไม่ได้ตรงไหน
แพน
ใช่ ฉันเอง
เธอมาทำไม
คุณพนศถ่ายไปอีกค่ะ
แพน เธอไม่ควรมาที่นี่ไปกับฉัน
เลิกพูดว่าฉันไม่ควรโน่นไม่ควรนี่สักทีทำไมถึงไม่มีอะไรคู่ควรกับฉันสักอย่าง ทำไมคำว่าคู่ควร ถึงใช้ได้กับอีหญิงอ่อน
ไม่เคยรู้ตัวค่ะ
ทำไมไม่เป็นแพนคะคุณเล็ก ไม่เลือกแพน ไม่แต่งงานกับแพน แพนสู้อีกออนไม่ได้ตรงไหน หรือว่าเป็นเพราะกำพืช แพนเลือกเกิดไม่ได้เลย ต่อให้มันเป็นเจ้าแต่แกมีแค่เปลือก ไม่ต่างอะไรกับที่แก ตอบให้มาสิ
เธอก็รู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าทำไม
พี่แพนเอามันออกไปเลยค่ะเอามันออกไปเลยค่ะ
แผนพอได้แล้ว
อีแพนเดินช้าๆหน่อย เอ็งอย่าชักช้าเดี๋ยวไม่ทันเห็นพวกผู้ดีบางกอก
ไม่มาเล่าให้ฟังซะก็ดี
ไอเทิร์น อย่ามัวแต่บ่นตามข้าให้ทันก่อน
ข้าอายุมากกว่าเองนะอีแพนบอกให้เรียกพี่
อยากเรียกเดี๋ยวข้าเรียกเองไม่ต้องมาสั่ง ถ้าเองบ่นเรื่องนี้อีกคนนึงนะเดี๋ยวต่อยปากเลย
ไม่เอา เจ็บปาก
งั้นด่าไม่ซ้ำ10 วัน
ไม่เอา เจ็บใจ
ถ้าเองไม่อยากเจ็บก็ตามใจข้าซะ อย่าขวาง เฮ้ยไอ้ดำเมื่อไหร่มึงจะเดินหน้าสักทีวะเอวกูจะหัก
เอามานี่เลยจ้ะหีบเอาไปไว้ทางนู้นเลยนะ ค่อยๆนะจ๊ะ
นี่ของบ้านฉันอ่ะไปไว้ตรงห้องนู้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่มากนะครับขนมนี้อร่อย
เล็ก
บ้านสวยๆบรรยากาศดีๆ
ลงมานี่เร็วพี่มีอะไรให้ดู
เด็กๆก็คงสนุกกันใหญ่ลงไปเล่นกันอีกแล้ว <laughs> ไปเช่นครับ
เล็ก มานี่เร็ว มีแต่คนแต่งตัวสวยๆ หีบสมบัติก็เยอะ ดูท่าจะรวย
พ่อข้าบอกว่ามากันสองบ้าน เขาสนิทสนมกัน มีบ้านหนึ่งเป็นเจ้าด้วยนะ ส่วนอีกบ้านเป็นทหาร
เขาจ้างพ่อเองพาหนีระเบิดที่บางกอกมาอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ได้จ้าง พ่อข้าอาสาหาเรือน หาคนมาช่วยดูแลให้ เพราะว่าบ้านที่เป็นทหารอ่ะเขามีพระคุณกับพ่อข้า
มีพระคุณ หรือไม่กล้าขัดคำสั่งพ่อเองกลัวเขาก็บอกมาเถอะ
เองชอบคิดไม่ดี
แล้วทำไม กล้าด่าข้าเหรอ ไอเทิร์น แม่จะด่าให้
ไปช่วยพ่อดูแลท่านดีกว่า
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น